ตอน ต้นจากีล่ายักษ์
วันนี้ก็ยวน
หวัดดี
หวัดดี
ไปไหนล่ะนั่นน่ะ
ไปหาปลา
โอ้โห Amazing มหัศจรรย์เหลือเชื่อ
มีอะไรเหรอคะ
อ่ะ ก็
นากายิมะไปไหนนะไม่เห็นเลย
ก็คงไปหาผู้หญิงที่เขาเคยทิ้งมาละสิ
นากายิมะน่ะก็ไปตรวจงานต่างหากแล้ว
ตรวจงานเหรอ
ที่ชานเมืองเอสเราได้รับข้อมูลว่าสัตว์ประหลาดได้ไปชุมนุมกันที่นั่นเหมือนกันนี่นะ
เป็นข้ออ้างอะสิ คนที่บอกข้อมูลคือแฟนเก่าเขานั่นเอง
ใช่ละไปตรวจงานครั้งนี้เหมือนกับว่าไปจีกันเลยนะ
เด็กๆบ้อง หยุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยแค่ไหน ถ้ามีคนรายงานเข้ามาก็ถือเป็นหน้าที่ของซูเปอร์กัสที่จะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบอยู่แล้ว
แต่ว่าเขตนั้นได้ออกไปตรวจดูแล้ว ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนี่นะ
แต่ว่าไปแล้วเนี่ยสำหรับนากิยามะก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว และเราจะได้ทดสอบอุปกรณ์ที่เพิ่งผลิตออกมา
อุปกรณ์ที่เพิ่งผลิตเหรอ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
ถ้าเครื่องนี้มีสัญญาณเสียงร้องดังปิ๊บปิ๊บรับรองได้ว่ามันมีคลื่นที่มีส่วนผสมของของเหลวมากผิดปกติ ซึ่งเครื่องนี้ผมสร้างมาด้วยมือผมเอง สามารถแยกแยะออกได้หมดเลย
พูดง่ายๆก็คือสามารถเชื่อใจเครื่องนี้ได้อย่างนั้นใช่หรือเปล่าคะ
แน่นอนจ้ะซุปเปอร์กัสขอยืนยันรวมทั้ง TPC ก็รับประกันด้วย นากายิมะซึโตมุขอรับรองในการใช้งานเพราะผลิตเอง
คุณนากายิมะคุณนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆแล้วค่ะ
อะไรนะเนี่ย เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าคุณนากายิมะเหรอแม่ทำไมให้เกียรติผมขนาดนี้ ก็เห็นเมื่อก่อนนี้เรียกตาอ้วน
สมัยเรียนมหาวิทยาลัยมัวแต่นั่งค้นคว้าไม่ได้สนใจเรื่องการออกเดท จนเราสองคนต่างแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง
นั่นสิ
ขอโทษนะคะ ถ้าไม่เกิดเรื่องที่ศาลเจ้าขึ้นก่อน เราคงไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้ว
การรวมตัวของมนุษย์ต่างดาวนั่นน่ะเหรอ
จะว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหนึ่งอาทิตย์ก่อนหน้านั้น ต้นจากกิล่ามันกำลังออกดอก คนที่อยู่แถวนั้นต่างก็มารวมตัวกันเพื่อมาดูโดยไม่รู้สึกอะไร นี่น่ะเหรอ ดอกของต้นจากกิล่า
โอ้โห ต้นจากิล่ากำลังออกดอก
แล้วก็มีมนุษย์ต่างดาวรวมตัวกันด้วยนะคะ
มันแปลกดี แปลกมากเลยอะนะ
โนริโกะ มาอยู่ที่นี่เองเหรอ
คุณพ่อคะ
อุ้ยพ่อคุณเหรอ
นี่คือ
อ๋อใช่
รุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยชื่อคุณนากิยามะ
คือผมคือ
หวัดดีครับ
คุณโนริโกะครับ ดูดอกไม้นั่นสิครับ
อุ้ยพูดไม่ออก
มันใหญ่ขึ้นนะฮะ
ใช่จริงด้วยนะคะ ขอแนะนำนี่คุณอาโอกินักวิจัยด้านพืชวิทยาค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูนั่นสิดอกไม้ด้านโน้นสวยดีนะครับ
จะ ลายนี่อย่าให้ใครมาแตะ
คุณนากายิมะมาดูดอกไม้เหมือนกันเหรอครับเนี่ย
คือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือ
จะว่าไปมันเป็นดอกไม้ที่แปลกมากนะ
ไม่ใช่ ฮะ
ในฐานะที่พวกเราดูแลต้นนี้มาตลอดเนี่ยผมมีเรื่องเล่าซะด้วยนะครับ
เรื่องเล่าเหรอครับ
เมื่อ200 ปีมาแล้วนั้น
โอ้ โอ้ ขึ้นมาแล้ว โอ้ แปลกประหลาดมหัศจรรย์ เหลือเชื่อ
โอ้ ดีแหละ
อ๋อ โอ้โหบานแล้ว เฮ้ย
ถ้าดอกจากีล่าบานเมื่อไหร่พวกเจ้าจงจำไว้ จะมีเทพเจ้าเข้ามาเยือน
คนในหมู่บ้านนั้นแทบทุกคนมีสภาพเหมือนโดนขโมยวิญญาณไป
นี่คือวิธีล้างบาป อีก200 ปีให้หลังดอกไม้จะบานอีก และเมื่อวันนั้นมาถึงที่นี่จะกลายเป็นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง
เรื่องก็เป็นแบบนี้แหละครับและเวลานั้นกำลังจะมาถึงแล้ว
สวนสวรรค์เหรอ
เรื่องที่เล่าให้ฟังนี้ เราน่าจะไปสืบหาความจริงนะคะ
งั้นไปกันเถอะจ้ะ อ้ายเหน็บกินอุ้ยจะไหว ฮะเฮ้ยสัญญาณดังเหรอ
เอ๊ะมีอะไรเหรอคะ
คือ เอ๊ะสงสัยมันจะเสีย อันนี้เมื่อกี้ที่บอกว่านักอะไรนะ
พืชวิทยานะคะ
ใช่ใช่นั่นแหละอย่าบอกนะเป็น แฟนคุณ
เอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันแหละค่ะ
เฮ้ ว่าแต่พามาทำไมที่นี่อ่ะงงจังเลย โอ้ย
อุ๊ย
อะไร มันมาแล้วมันมาแล้วจะเอ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ยว่าเราอยู่นี่ระวัง โนริโกะระวังนะเฮ้ยไอ้พวกบ้านี่อย่านะไอ้ นี่นะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เนี่ย นี่
นี่
อ่า
ไอ้
ตี
นี่ตีเหรอนี่นะตีไม่รู้จักซะแล้วเฮ้ยจะโอ้
ตี ตี ดึงไว้ดึงไว้
ย
นะอย่ามาเหยียบเท้าพวกเรานะ
ไปเร็วหนีเร็ว
โดนตี ตี
ตาย
หัวหน้าคะ ตอนนี้ยังติดต่อคุณนากายิมะไม่ได้เลยค่ะ
ลองเรียกดูหรือยัง
เมื่อกี้เรียกมาตลอดเลยนะคะ
เอางี้ ให้อาสึกะกับคาริยะออกค้นหาด้วย
ครับ
เฮ้ยหอบเลยมันไม่ตามมาแล้วมั้ง เข้าบ้านเลยนะ เฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
พ่อคะ หนูเห็นพวกเขาแล้วล่ะค่ะตรงหน้าต้นจากกิล่าค่ะ
เกิดเรื่องแล้วครับคือโอ้ยทำไมตาเขม็งโอ้ย
ใครขวางทางต้องฆ่ามันให้หมด
เฮ้ย พ่อคุณก็เป็นด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วโอ้เต็มบ้านเลย
ตี ตี
โอ้ย เอาละ สู้ตายแล้วนะมา
ตี
นี่นะตี
ถอยมา
โบกสะบัดโบกสะบัดนี่เตะด้วยเอาเข้ามาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้
ตี ตีตอนนี้แหละ
มาเด้
ไฟมันมืดมองไม่เห็น
อย่านะ อย่านะ
ตี
อย่านะโอ้ย นี่นะ
หลบไปก่อน
อสึกะ ไปแล้วเข้าเร็ว
อย่านะอย่านะอย่านะ
โนริโกะ เป็นอะไรไปอ่ะโนริโกะ โนริโกะ
อ๋อ ขอแตะหน่อย อ๋อ
โคดะเป็นไงบ้าง
คนที่ล้มอยู่รอบบริเวณนี้ร่างกายอ่อนแอมากครับหัวหน้าครับ
ทุกคนเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมครับ
ผลการตรวจออกมาแล้วทุกคนเป็นคนธรรมดา
เป็นไปไม่ได้
คุณนากายิมะ ถามจริงๆเหรอนะไอ้เครื่องของคุณเนี่ย มันใช้ได้ผลจริงๆเหรอฮะ
นายใช้มันไม่เป็นก็บอกคาริยะ หัวหน้าครับมันเป็นมนุษย์ต่างดาวจริงๆฮะ
ฮะ โคดะ ลองไปถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ดูสิ คิดว่าต้องมีอะไรแน่นอนเราดูไปก่อน
รับทราบ
ฮะ
คุณนากายิมะ ตามผมมา
เกิดอะไรขึ้นกับโนริโกะเหรอครับคุณหมอครับ
ในตัวของเธอมีส่วนประกอบ ที่มนุษย์ไม่มีอยู่ในตัวนะคะ
ฮะ
มีส่วนผสมซึ่งคล้ายของจิเบเลดิน จิเบเลดิน
นี่มันเป็น ฮอร์โมนที่ใช้เลี้ยงให้พืชเติบโตนี่ มิน่าล่ะ เครื่องที่ใช้ตรวจจับมนุษย์ต่างดาวดังขึ้นโนริโกะถึงได้มีอาการ อย่างนี้นี่เอง
ละอองเกสรของดอกจากกีฬา ถ้าไปโดนใครเข้ามันจะดูดวิญญาณออกไป
เหลวไหลนะ ถ้างั้นคนในหมู่บ้านทั้งหมด ก็ได้รับพันธุกรรมทั้งหมดเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นต้นไม้กับคนพวกนั้นก็รวมตัวกัน
คุณโนริโกะคะ
โนริโกะ
บอกความจริงมาเถอะค่ะ ว่าฉันเป็นใครกันแน่
ไอ้เครื่องจับมนุษย์ต่างดาวน่ะมันใช้ไม่ได้นะ
ฉันเป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น
อ๋อฮะ
ไปละ อยู่นี่เอง ผมหาคุณตั้งนานนะ
ในร่างกายของฉัน มันต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติ
คิดมากนะ
บางทีฉันอาจจะทำร้ายใครๆก็ได้ อาจจะกลายเป็นสัตว์ประหลาด
อย่าพูดอย่างนั้นนะ
ฝั่งนะซุปเปอร์กัสจะปล่อยไว้เหรอ จะไม่กำจัดฉันเหรอ
พอแล้วนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โนริโกะก็คือโนริโกะ แค่นี้ก็พอแล้วนะ
ฉันกลัวจังเลย
เชื่อใจผมเถอะ ผมจะปกป้องคุณเอง
จะเป็นไปได้เหรอ
แกอีกแล้ว
ต้นจากีล่า ดอกไม้กำลังจะบาน มันกำลังจะถึงเวลาแล้ว
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
คนที่ได้รับศีลล้างบาปจากเกสรดอกไม้ เธอก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นด้วย ผมมารับคุณแล้วนะ
อย่าเข้ามานะ
พลังในตัวเธอที่มีอยู่นั้น ทำให้ฉันกลายเป็นก๊อตจากีล่าได้
สัตว์ประหลาดจากกีล่าเหรอ
พลังความสามารถของตัวฉัน กับพลังแห่งชีวิตของผู้หญิงคนนี้ เมื่อมารวมพลังกันจะเป็นเทพเจ้าอย่างสมบูรณ์มาทำให้โลกนี้เป็นดาวแมกไม้ ถ้าให้มันเป็นเมืองของดาวจากีล่า มันจะต้องเป็นเมืองของจากีล่า เราไปกันเถอะ
ไม่นะ โนริโกะ ผมจะปกป้องคุณผมจะปกป้องคุณได้ยินไหม
บอกแล้วไงว่าเป็นไปไม่ได้ <laughs> นายแพ้ฉันแล้ว <laughs>
โนริโกะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เข้าเร็ว พาหนีไปเลย
ครับ มานู่นแล้ว
โอ้ย ดอกไม้
คอนด้าแล้ว
เห็นไหมใช่แล้ว เขาวันเกี่ยวทีเดียวรถหนีแล้วเข้า
ไปก่อนละอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยช่วยด้วย ทิ้งเพื่อนกันดีกว่า ช่วยที
รองหัวหน้า
โคดะ ไอ้บ้าเอ้ยอย่างนี้ก็เจอของจริงเตรียมยิงยิงได้
โอ้ย นี่ ย
เอานี่ไปกินซะ
ไอ้ มา โอ้
อร่อยไหม
ไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่ปวดเอาไปพูด
โอ้โห พี่ แปลงร่าง อุลตร้าแมนไดน่า
ไดน่า
คาริยา
มา
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นะ โอ้ย ล็อกคอแล้ว ตอบอีกทีหนึ่ง นี่นะ
มา
อ๋อ อ๋อ นี่ โอ้ย เฮ้ยโอ้ โอ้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 ย เฮ้ย เอออย่าโอ้โอ้เฮ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ รากพังหมดเฮ้ย ไอ้
ไดนา
อ๋อ
ฟังทางนี้ก่อนยิงมันไม่ได้นะ ในตัวมันมีโนริโกะอยู่ด้วย
เฮ้ยโอ้ย ไปไหนไม่ได้แล้ว
โอ้โห
รัดเข้าไป รัดเข้าไป
ผมไม่อยากเสียเธอไป ช่วยเธอออกมาก่อนเถอะ แค่นี้ก็พอแล้ว ผมขอร้องละ
หยุดก่อนนะคายามะ ฟังนะ ในเมื่อนายก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเนี่ยจะทำอะไรได้ ไม่มีทาง
ถ้าพูดอย่างนี้แล้วก็ เป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่งอะ คนเหรอ ฉันรู้แล้ว เครื่องตรวจจับมนุษย์
เครื่องตรวจจับมนุษย์เหรอ
ใช่ครับ เรามีเครื่องตรวจจับมนุษย์ต่างดาวแล้วก็กลับระบบซะมันก็จะกลายเป็นเครื่องตรวจจับมนุษย์แทน เห็นไหมครับ
นี่ไงล่ะ เครื่องตรวจจับมนุษย์น่ะ
ไม่ใช่
นี่แน่ เป็นชุด โอ้โห
ถ้าอยากจะยิงก็ยิงเลยสิ
ไม่ต้องมาท้าฉันหรอกไอ้มนุษย์พืช
ถ้ายิงพลาดนิดเดียวอ่ะผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอันตรายนะ
เชื่อมือเถอะนะ ไอ้มนุษย์พืชเอ้ยตาย โนริโกะ
โอ้ อย่าล้วงเอาไปโอ้โหนักล้วงโอ้ โอ้
มาเรีย
โอ้โห มีกระจกกั้นด้วยโอ้ ว้าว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  เบาเบาโอ้โห โอ้โห ว้าวโอ้
โนริโกะ โนริโกะ
รู้หรือยังผลออกมาแล้วนะ คุณโนริโกะน่ะกลับมาเป็นคนธรรมดาแล้วนะ
อ๋อจริงเหรอ
ก็เพราะว่าสัตว์ประหลาดนั้นโดนจัดการไปแล้วไง
ไม่ใช่หรอก เพราะเธอมีพลังชีวิตอยู่ในตัวไง จึงจัดการพันธุกรรมของปีศาจได้
นี่พูดถึงเป็นคนน่ะเขาตรวจไดนามาแล้วว่ามีความเป็นมนุษย์อยู่ใน
จริงเหรอ
ไม่จริงหรอกฉันว่าเครื่องนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอกนะเชื่อเถอะ
ทำไมต้องตื่นเต้นด้วยล่ะ
ใช่
จริงด้วยนากายิมะอยู่ไหนอะฮะ
โนริโกะ ผม
ไม่อยากเสียเธอไป ผมไม่อยากเสียเธอไป ใช่ไหมคะ
คุณเคยได้ยินมาจากไหนอะ
ก็ฉันได้ยิน คุณพูดในเครื่องว่า นากายิมะ ไม่ใช่ ตาอ้วน
โนริโกะ ตัวจริงต้องเรียกตาอ้วน โอ้ยคือว่า เดี๋ยวจะไปตบลดความอ้วนหน่อย ขอโทษนะขอตัวเดี๋ยวนะจ๊ะโอ้ยปรีบนปรีล่างเลย
เด็กที่เกิดจากนอกโลกจะกลับมาโลกครั้งแรก แต่ระหว่างทางแมลงยักษ์ได้ขัดขวางซะก่อน พบอุลตร้าแมนไดน่าตอนต่อไป เราอยากเห็นโลกมนุษย์